เจริญพรอรุณสวัสดิ์ยามเช้า
นมัสการค่ะ
อืม สบายดีบ่
สบายดี
ยังมีชีวิตดีอยู่หรือ
ยังมีชีวิตดี
แต่รู้สึกว่าคนพูดจะปวดหัวตุ๊บๆเลยนะ <laughs> ตอนนี้ รู้สึกว่าแพร่ เชื้อเชื้อพาน้องรุนแรง เอาเชื้อมาจากเมืองไทย <laughs> เชื้อมันข้ามห้องมาทีเดียว <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะ อีกกี่วันออกพรรษา
แปด สิบแปด
สิบแปดวันออกพรรษาใช่ไหมใช่ป่ะ ออกออกพรรษาวันที่สิบตุลาน่ะ เนาะ อีกกี่วันทอดกฐินวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล
ยี่สิบสี่วัน
ยี่สิบสี่วันโอ้ยใกล้แล้วสองสี่น่าไม่ต้องไปซื้อนะไม่ถูก เออ แปลกนะเมื่อก่อนไม่มีหมอมานี่นะไม่ป่วยเลยนะ พอมีหมอมานี่ป่วยหมดเลยเนี่ย
ช่วยอะไรได้ไหม
นั่งคิดอยู่นะเดี๋ยวจะให้หมอช่วยตรวจดูอาการหน่อย นะประหลอดก็มีนะ <laughs> เนาะก็ขอให้แข็งแรงนะทุกคนนะสู้ๆอ่า เมื่อวานเล่าถึงวิหารหลวงปู่ตอนข้างข้างนอกใช่ไหมภายนอก <coughs> ทีนี้ภายในภายใน พอภายในเนี่ย อันนี้เป็นเป็นการถอดคำพูดจากหลวงพี่ต้นนะ ไม่ใช่หลวงพี่ฟังมากับหูนะ เดี๋ยวจะหาว่าเราแบบ เนียน <laughs> นะหลวงพี่ต้นท่านก็บอกว่า ภายในวิหารหลวงปู่เนี่ย ในอนาคตต่อไปเนี่ยในภายภาคหน้า จะมีเด็กผู้มีบุญ ลงมาเกิด พอได้มาเดิน แล้วก็มาสักการะ หลวงปู่ทองคำ เนาะ แล้วก็จะระลึกชาติได้ รู้เป้าหมายตัวเอง นะแล้วก็จะ สามารถ บรรลุธรรม แล้วก็มา มานำทีมงาน สารงานต่อ นะ ฟังแล้วเป็นไงหูผึ่งเลยไหม โอ้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ยังยังไม่เสร็จต้องบอกงี้นะยังไม่เสร็จนะ <coughs> สิ่งที่หลวงพ่อท่าน ปรารภอยากจะทำเนี่ยยังไม่ได้ทำ ท่านบอกว่า พอผู้ที่มีบุญ ผู้นี้ มาปุ๊บเนี่ย จะเข้ามาสักการะ หลวงปู่ทองคำ นะ แล้วเราก็ ยกท่าน นะอยู่บนอะไร บน บ่อน้ำพุใช่ไหม
ใช่
ที่ทำด้วยที่ทำด้วยอะไรเอ่ย สิริมหาราชธาตุ ซึ่งมีมูลค่า จะนับจะประมาณไม่ได้เลย ถวายของอันปราณีต พอได้สักการะ หลวงปู่เนี่ยอยากจะให้บรรยากาศภายใน วิหารหลวงปู่ในตรงแกลนกลางเนี่ย ในตรงโถงกลางเนี่ย ให้เหมือนถ้ำ พอกราบแล้ว ก็อยากที่จะ ทำใจหยุดใจนิ่ง ได้ยินเสียงน้ำเหมือนน้ำตกที่ไหลที่หยดลงมา จาก จากซอกหินอย่างเนี้ย มันจะได้ ความรู้สึกสงบ ร่มเย็น โดยมีเบื้องหน้าเนี่ยเป็นรูปปั้นรูปหล่อ หลวงปู่ทองคำอยู่ นะ แล้วโดยทางรอบ ก่อนที่จะเข้าไปสักการะ ตัววิหารหลวงปู่เนี่ย ท่านก็บอกว่า ในส่วนผนังด้านในเนี่ยอยากจะทำเป็นประติมากรรมปูน ปูนต่ำ เป็นเรื่อง ของ อัตชีวประวัติของหลวงปู่ นะรอบเลยฮะเดินรอบแล้วก็ ปั้นเป็นเรื่องท่านนะนะ ตั้งแต่ พื้นที่แดนเกิด นะแดนบรรลุธรรม นะ แดนที่ไป เผยแผ่ แล้วก็ไปปักหลักวิชาธรรมกาย อย่างเงี้ย แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องราวมาถึงนู่นเลยฮะ วิชาธรรมกายเนี่ยถ่ายทอดมาถึงคุณยายจนมาเป็นวัดพระธรรมกาย ท่านอยากทำอย่างนี้ อยากปั้นเป็นประติมากรรมปูนปูนต่ำ และผู้พองผู้มีบุญเนี่ย ได้เดิน เวียนแล้วก็มอง ดูภาพประติมากรรมปูนปูนปูนปั้นเนี่ย ที่เห็นแล้วเนี่ย เรื่องราวในอดีตจะผุดซ้อนขึ้นมาเอง จะเห็นระลึกชาติได้เอง และจะรู้เป้าหมาย ชีวิตของท่านเองเลย โอ้โหดีไหมเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยนะ แต่ตอนนี้หลวงพ่อท่านยังไม่มีเวลาทำเลยปฏิบัติ <laughs> เรื่องคือ คือพูดง่ายๆงานมันเยอะมาก นะแล้วก็ ท่านก็ไปหันเหทำ เรื่องเอ่อนิทรรศการ สาม ดี ซะมากกว่า วันนี้ก็มี เพราะฉะนั้น วิหารหลวงปู่ที่ที่ วิหารพระมงคลเทพมุนีที่ ได้สถาปนาขึ้นมาเนี่ย จึงมีวัตถุประสงค์ชัดเจน นอกจากเป็นที่สักการะแล้วเนี่ย ยังจะเป็นที่ ให้ ผู้ที่มาต่อวิชาเนี่ย เข้ามา เพื่อที่จะ มาทบทวนฮะ แล้วก็ มาระลึกชาติให้รู้เป้าหมาย ของท่านเอง เนาะก็เดาๆกันไปเองเนาะจิ้นๆกันไปเองยังไง อ่านะฮะ ท่านนั้นอาจจะมาแล้วหรือยังไม่ทราบ นะเพราะว่าเรื่องราวก็ถูกเล่าต่อๆกันมา <coughs> เพราะฉะนั้นจึงมีเป็นความสำคัญ พอหลังจากวิหารหลวงปู่เสร็จปุ๊บ ยังไงต่อ ท่านก็ปรารภเหตุทำ วิหารคุณยายอีก วิหารคุณยายนี่เป็นรูปอะไร เป็นรูปอะไรฮะ
เขาทองคำ
ภูเขาทองนะ ไม่ใช่ซอสภูเขาทอง <laughs> เป็นภูเขาทองคำเพราะว่า อย่างที่หลวงพี่เคยเล่าให้ฟังว่า ในสมัยสร้างวัดใหม่ๆ <coughs> ที่ หลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ก็เพิ่งบวช ส่วนคุณครูไม่เล็กก็ยังไม่ได้บวช แต่พอเริ่มสร้างวัดใหม่ๆเนี่ย ผู้ที่ สนับสนุนเรื่องทุนทรัพย์จริงๆเลย ก็คือคุณยาย ท่านก็เล่าให้ฟังว่าสมัยที่หลวงพ่อธรรมะ บวชใหม่ๆ ก็ยังไม่ได้มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ที่เขาศรัทธาก็คือศรัทธายาย เพราะหลวงพ่อท่าน ยังวัยรุ่นอยู่เลยยังหนุ่มอยู่เลย ใครที่จะมาเลื่อมใสศรัทธาก็ยัง ไม่เต็มที่ นะ เพราะฉะนั้นการสร้างวัดพระธรรมกายเนี่ย ในส่วนร้อยร้อยเก้าสิบหกไร่เนี่ย หลักๆเลยคุณยายจริงๆเลย ทุกครั้งที่ไม่มีเงินไม่มีทองก็จะต้องไปกราบคุณยายนี่แหละ แล้วคุณยายก็มีตลอดมีให้ตลอด จนทำให้ให้ให้มีความรู้สึกว่า คุณยายเนี่ยเหมือน เหมือน สมบัติ นะ จักรพรรดิตักใช้เท่าไหร่ไม่ไม่พร่องอ่ะ จึงเปรียบเปรยท่านเนี่ยเหมือนเป็น ภูเขาทองนะ นั้นวิหารยายจึง ออกแบบเป็น ภูเขาทองคำอ่าฟังฟังแล้วอธิษฐานเนาะ ชาติหน้าเราเผื่อเราจะได้มีภูเขาทองเกิดขึ้นหลังบ้านเนาะ <laughs> สบายเลยนะสร้างบารมีสบายเลย นะฮะ วันนี้น่าสนใจมีเนาะมี พระอาจารย์หลวงพี่ท่านถาม ถาม เรื่อง <coughs> หลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ ก็ต้องบอกว่า ในในการบวชครั้งแรกหลวงพี่เนี่ย ได้อยู่ ใกล้ชิดคุณครูไม่ใหญ่ มากกว่าคุณครูไม่เล็ก ต้องบอกประเด็นนี้นะ เพราะว่า มีคือท่านเองเนี่ย คนที่พระธรรมทายาทที่บวชดอก ท่านก็อยากจะให้นั่งธรรมะอยากจะให้ได้ วิชาธรรมกายให้เข้าถึงพูดง่ายนะ ท่านจึง ให้ไปนั่ง ตลอดเลย ไปนั่งภาวนาวัดอยู่สิบเดือน แล้วก็มานั่งอยู่ในอาคารภาวนาอีกสองเดือน แล้วก็ไปนั่ง ที่ดอยสุเทพปุยเนี่ย นะอีกเดือนหนึ่ง พูดง่ายรวมๆนี่เป็นปีนะนั่งธรรมะอย่างเดียวเลย เอาอย่างนี้ง่ายๆดีกว่านั่งตั้งแต่ ไอ้ประเภทมืดตื้อมืดมิดน่ะ ทั้งร้อยกว่าองค์ จำได้เลยว่าองค์สุดท้ายที่ ที่แบบเห็นพระในตัวเนี่ยนะ องค์สุดท้ายเนี่ยนะ โอ้โหเพราะว่าได้ไป นั่งห้องเล็กกับคุณครูไม่ใหญ่ แล้วท่านก็ ติวติวธรรมะ จนองค์นั้นก็ออกมาพร้อมกับน้ำตา ร้องไห้มาเลยอะ เป็นไร บอกอ๋อ เห็นแล้วเห็นองค์พระแล้วโอ้พระเป็นอย่างนี้นี่เอง อะไรเงี้ยตื่นเต้นกันใหญ่ งั้นพอบอกว่าเวลายกทีมยกจริงๆยกปุ๊บ เห็นหมด ร้อยกว่าองค์นั่น เข้าถึงองค์พระ ภายใน ได้เห็นองค์พระหมด หลวงพี่นี่โชคดีที่ ได้ คือได้เรียนในทางด้านสถาปัตย์ <coughs> จึง ทางพุทธศิลป์เนี่ย ซึ่งอยู่ในการดูแลของคุณครูไม่ใหญ่ ก็คัด นะให้ไปฝึกงานที่พุทธศิลป์ จึงได้มีความใกล้ชิดกับคุณครูไม่ใหญ่ นะกว่า พระสาธมิกรูปรูปอื่นๆนะในบางเรื่องบางราวเนี่ยก็ต้องบอกว่า คุณครูไม่ใหญ่ท่านเป็นผู้ที่ เป็นผู้ที่มีความสามารถในทุกสรรพศาสตร์จริงๆอะ เนาะ คือในห้อง ห้องพักท่าน นะหรือว่า ในโรงปั้นหรือในในที่ที่ นอกจากท่านมานั่งสมาธิแล้วเนี่ยท่านก็จะ มีแท่นปั้นแล้วท่านก็จะปั้นรูปหลวงปู่ นะ และท่านก็ มีโต๊ะเขียนแบบด้วย ก็ไว้เขียนแบบ พระน้องก็ถามว่าเอ๊ะแล้ว ท่าน เขียนแบบแปลนมหาธรรมกายเจดีย์เองหรือเปล่า อันนี้หลวงพี่ก็ต้องขอตอบว่าไม่ทราบเขียนเองหรือเปล่า แต่ท่านมีโต๊ะเขียนแบบอยู่ใน ห้องพัก แต่ว่าพอเวลาท่าน ถอดเนี่ยท่านบอก ไม่ง่ายเลยไม่ยากเลยจ้ะ <laughs> ทำยังไงเหรอ ก็หลับตา ให้ภายนอกกับภายในเนี่ยเป็น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้ซ้อนทับกันสนิท พอเวลาทุกเส้นทุก ทุกเส้นทุก สัดส่วนที่ออกมาเนี่ย ก็เหมือนกับไป ทำ ทำก๊อปปี้อะ ไปเขียน แล้วก็เอากระดาษกระดาษกระดาษไขหรือกระดาษสาเนี่ยนะ มา มาแปะไว้แล้วแล้วก็เขียนตามเนี่ย ท่านบอก ยากตรงไหน ยากตรงไหนฮะ ยากไหม <laughs> เราไอเราฟังมันก็ยากดิ <laughs> เพราะยังมืดตื้อมืดมิดอยู่นะ ของท่านท่าน ท่านซ้อนทับกันสนิทเนี่ยมันไม่ยากเนี่ยมันบอกไม่ยากเลย โดยเฉพาะเวลาที่ท่านเพลินๆแล้วท่านนั่งเล่าธรรมะมีพระธรรมญาติยกมือถามนั่น <coughs> หลวงพ่อครับเหาะเหินเดินอากาศนี่เป็นยังไงทำยังไงยากไหมครับท่านบอก โอ้ไม่ยากหรอก นะ ทำกละคือ ให้กายกับ กันกายเนี่ยให้เบา เท่ากับใจ เนาะ ก็คือกันธาตุหยาบเนี่ยให้เบา อย่างน้อยก็คือ ให้เท่ากับน้ำ แล้วก็ เดินเลย ไม่ยากจ้ะ ขึ้นชื่อว่าวิชาธรรมกายไม่มีอะไรยาก <laughs> ฟังก็ง่ายหมดอะแต่พอเรา <laughs> เราทำก็ยากหมดอะนะ ฟังฟังเพลินๆนะเพลินๆหรือแม้แบบเวลาเวลา หลวงพี่เองเนี่ยนั่งดูตำรับตำราที่มันเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบ ท่านก็เดิน เดินมา ด้านหลังนะ เดินมาแต่ท่านบอกเออ ฟุ้งซ่าน <laughs> หลวงพ่อธรรมะบอก ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อ นะ แล้วก็ครับ ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อ แล้วท่านก็บอกว่าท่านก็สอนว่า รูปทรงที่ได้มาตรฐานก็คือ รูปทรงมาตรฐาน เนาะ กลมก็ต้องกลม สี่เหลี่ยมก็ต้องสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมก็ต้องสามเหลี่ยม หมดเวลาโอ้ยบอกอาจารย์เสือบอกวันเริ่มละเอียดไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ <laughs> นะท่านก็เลยบอกว่าเออ รูปทรงมาตรฐานเนี่ย นะ ถึงจะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่ผิดไม่เพี้ยน แต่ที่นักจินตนาการก็จินตนาการไปเรื่อย ฟุ้งตะฟุ้งซ่านตามสภาพจิตใจที่ ที่อะไร ไม่นิ่งไง มันฟุ้งเฟ้อไปเรื่อยฟุ้งซ่านไปเรื่อย มันก็เอา เอามาใส่เป็นงาน ทำให้งานทั้งหลายในโลกนี้มัน มันมั่วไปหมด มันเพ้อเจ้อไปหมดมันฟุ้งซ่านไปหมดนะ อืม พอพูดถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็ลองสังเกตดีสังเกตงานก่อสร้างที่วัดพระธรรมกายทุกชิ้นเป็นยังไงเอ่ย กลมคือกลม เจดีย์คือ ทางลาดก็คือเป็นกลวยใช่ไหม นะเป็นกลวยปากกว้าง นะก็คือพูดง่ายทรงกลวย หรือว่าแม้แต่อาคารร้อยปีของเราเป็นไงฮะ กลมเลย นะกลมเลยเหลี่ยมคือเหลี่ยมกลมคือกลมสามเหลี่ยมคือสามเหลี่ยม นี่แหละ นะเพราะฉะนั้น ก็ ถ้าเราได้ฝึกเข้าถึงแล้วเนี่ย เราจะได้ ได้มาศึกษาวิชาธรรมกายแบบพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน เพื่อได้เรียนรู้แบบท่านเนาะ ถ้าวันนี้ยังไม่ได้ก็อธิษฐานกันไปก่อน เดี๋ยวมันก็ต้องได้ทักวันแหละ ชาตินี้ไม่ได้ก็ชาติหน้า <laughs> แต่ให้ตอกย้ำในใจว่าเออ ผู้ที่ไปรู้ไปเห็นเนี่ย มีจริง มีจริง และไม่ธรรมดาด้วย <coughs> โดยเฉพาะ พระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆเนาะ และปีนี้วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลกำลังจะจะทำอะไร <laughs> โอ้โหเสียงก็น่าสงสารอย่าพูดดีกว่า <laughs> ปีนี้จะสร้างวิหารหลวงปู่เนาะ เนาะอาคารพระมงคลเทพมุนี เหลี่ยมไหม เหลี่ยมใสไหมใสทะลุเลยนะเพราะฉะนั้นก็มาช่วยๆกันทำให้สำเร็จ นะแต่กฐินปีนี้เนี่ยติดตั้งหน้าต่างกระจกสี พุทธพุทธประวัติที่สมบูรณ์และใหญ่ที่สุดในโลก นะ เสร็จแน่นอนเจ็ดบานหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้รออยู่นะช่วยกันกลั่นหน่อยนะว่าเมื่อไหร่ เรือเนี่ยจะมาถึงท่าไวๆเราจะได้ทำภารกิจให้ลุล่วงสำเร็จเป็นอัศจรรย์เนาะโอเคดีไหม อ่ะดีกดไลค์นะ นะดีกดไลค์กดแชร์ นะช่วยกันแชร์นะ หลวงพี่ก็คงพูดไปจนกว่าเขาจะหลวงพี่จะโดนแบนนะ เพราะรู้สึกว่ายิ่งพูดยิ่งละเอียดยิ่งลึกไปเรื่อยๆเอออีกประการหนึ่งเนาะ เมื่อวานนี่มี มีทาง ทางวัดพระธรรมกายวัดใหญ่เนาะ นะว่า มีอะไรนะกลุ่มศรัทธาใหม่เหรอ นะกลุ่มศรัทธาใหม่เนาะ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายนะ เนาะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ามีใครชักมีใครชวนเข้าไปอ่ะ ก็บอกเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย เขาก็ชอบเอาเอาชื่อ ชื่อเราแล้วก็ เอาวิชาหลวงพ่อเนี่ยไปแอบอ้าง เอาวิชาหลวงปู่เนี่ยไปแอบอ้างนะ เนาะ แล้ว ก็พยายามที่จะไม่ให้พวกพวกเรารู้ ไม่ละไม่ไม่พยายามไม่ให้พวกเราเห็น โดยเฉพาะ พระเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้รู้ เนาะ แล้วมีเป็นกลุ่มใหญ่แล้วกลุ่มนั้นเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ ต้องบอกอย่างนี้ขอขอเสริมนิดนึงแล้วกัน หลวงพ่อบอกว่า ต่อไปเนี่ย ถ้าหลวงพ่อไม่อยู่แล้วคุณคงไม่ใหญ่นะท่านบอกต่อไปถ้าหลวงพ่อไม่อยู่แล้วเนี่ย ไอ้พวกผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนอ่ะ เนาะ เขาก็จะ แยกตัวออกไป แล้วก็ จะผุดขึ้นมา เป็นใหญ่ เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ฟังให้ดีนะ ไอ้พวกผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนเนี่ยแล้วชอบเอาวิชาหลวงพ่อเนี่ย วิชาหลวงปู่เนี่ย ไปแอบอ้าง โดยเฉพาะพวกเราเองก็ตามที่เป็นลูกศิษย์หลานศิษย์หลวงปู่เนี่ย ให้ ให้ มั่นคงแล้วก็มั่นใจ ใน ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อในวัดพระธรรมกาย นะไม่มีสายอื่นนะ ไม่มีสายอื่น โดยเฉพาะ สายที่พูดเรื่องละเอียดมากๆเลยพูดเรื่องละเอียดแบบ แล้วต้องเข้าฟังตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเงี้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ วิชาหลวงพ่อ ไม่จำเป็นต้องฟัง วิชาหลวงปู่เนี่ย ให้นั่งรู้เองครับ ไอ้แค่ฟังอะฟังมันก็จำๆกันมา แต่ การเข้าถึงเนี่ยมันต้องเข้าถึงภายในตัว นะนี่ ที่ไม่ไม่เหมือนเลยนะ ก็ฝากไว้ โอเค เดี๋ยวตั้งใจรับพร <coughs> หลับตาเบาๆพอสบายๆให้ใจของเราเนี่ย แช่มชื่นเบิกบานผ่องใส ให้มั่นคงใน พระเดชพระคุณหลวงปู่ในวิชาธรรมกาย ให้สายบุญที่เราได้ ทำมาอย่างดีเยี่ยม ให้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพดึงดูดความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาในสิ่งที่ดีให้สำเร็จ เป็นอัศจรรย์ ปรารถนาได้ทรัพย์ให้มีทรัพย์สมบัติหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ให้แวดล้อมไปด้วยเหล่าบัณฑิตนักปราชญ์ คนภัยคนพาลอันตรายใดๆอย่าได้มากล้ำกลายในตัวเรา หรือแม้กระทั่งวิชาที่ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนเนี่ย ก็ขออย่าได้มา อยู่ในรอบตัวเรา ให้เราเนี่ยมีวินิจฉัยที่ถูกต้องมีวิจารณญาณที่ ที่เที่ยงแท้แน่นอน แล้วก็ให้ได้ เข้าถึงวิชาธรรมกาย มีสุขภาพที่แข็งแรง ได้ทำวิชาปราบมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ เพื่อได้ตามติดมหาปูชนียาจารย์ไปทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรม ตั้งใจรับพรนะ สัพพโร อาวินิมุนโตสัพพสันดามวันทิโตสัมภเวรมันติกันโตนิมพุโตจตุวังภวสาภิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสนินจังวุนทาปจายโนจันตารโธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
อนุโมทนาบุญให้ร่ำให้รวยแข็งแรงนะ สุดท้ายมีไหมศรัทธาใหม่
ไม่มี
ไม่มีฮะมีแต่ศรัทธาตั้งมั่นครับผม <laughs> มีแต่ศรัทธาตั้งมั่นในพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนาะศรัทธาใหม่ไม่มี เพราะว่าถ้ามีศรัทธาใหม่ก็แสดงว่าของเก่าเนี่ยมันไม่ไม่ตั้งมั่นมันเลยต้องมีศรัทธาใหม่ จะเพี้ยนกันไปใหญ่เลยเนาะถ้าดีก็ให้ทุกคนมีใจที่เข้มแข็งมอบ mini heart เลยครับ พร้อมกับยิ้มใสปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งนะโอเคสาธุ